หล่อไหมคะ เพราะนั้นเราควรให้รางวัลก็ตอบกลับดีไหมคะ แค่หอมเหรอคะ ไม่ไม่ทีละคนค่ะ แค่ชู้ทางใจที่ทำได้ เธอเก็บไว้ให้คนที่เธอรักกันมา ก็รู้เธอเป็นแค่ทางผ่านไม่มีวันจะเดินร่วมทาง เพราะเธอกับฉันนั้นเหมือนดังเส้นที่น้ำ แอบฝันเล็กๆในใจ ไม่ได้มีความหมาย ให้เราบอกใคร และเรา
พกไมค์มาก็ไม่บอก
ผิดที่เราจะไม่ช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ผิดที่เราไม่ยอมเข้าใจ
เดี๋ยวเขาว่าเอา
ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร และผลสุดท้ายคนที่เจ็บคือฉันคนเดีย
ใจเย็นๆรอก่อน ตามคิว ตามคิวต่อคิว
ว
ต่อคิว
No, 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 no เป็นแค่ความลับที่ฉันและเขาซ่อนไว้ในใจ ผิดที่เราไม่ยอมเข้าใจ ก็ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร ผลสุดท้ายที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว ยืนขึ้นต่อคิวคนนี้ใจร้อนทำไมมาถึงก็จะเข้าเลยเข้าเลยตลอด ขอบพระคุณมากกับรางวัลที่ได้จาก หล่อไหมคะ เพราะนั้นเราควรให้รางวัลก็ตอบกลับดีไหมคะ ในเมื่อเขามีน้ำใจกับพี่มัมถูกไหมคะ พี่มัมก็จะมีน้ำใจกับเขา ด้วยการ ได้ค่ะ ก่อนอื่นเรารับของขวัญจากเขาก่อนดีไหมคะ อย่าเพิ่งไปนะ
ใคร
เรารับจากเขาดีไหมคะ
แล้วก็ไม่ให้เขาเสียเปรียบ เพื่อไม่ให้เขาเสียเปรียบ เพื่อที่ให้มัมพี่มัมได้เปรียบ เราก็ควร ให้เขาทำไมคะ แค่หอมเหรอคะ น้องๆ support นะคะ อะไรจังเลยอ่ะ ไม่ไม่ทีละคนค่ะ อาจารย์อย่ามารวบรัดให้ทีเดียวเป๊ปหนูรับไม่ไหวค่ะ พวกเราช่วยกันนับพร้อมๆกันนับหนึ่งค่ะ ขี้โกงอ่ะ ขี้โกงอ่ะ น้องๆช่วยพี่มัมด้วย โกงอ่ะบอกให้หอมแก้มแล้วอยู่ดีก็ โอ้โหเปลืองตัวมากเลย ถ้ารู้ว่ามางานนี้เปลืองตัวแบบนี้ไม่มาดีกว่า โอเคขอเสียงปรบมือท่านแรก พี่โกง นับค่ะ ขี้โกงอ่ะเอามือมาปิดคืออะไรอ่ะ หอมดีๆเอาใหม่ หนึ่ง เอามือหน่อยค่ะ กำไรแล้ว น้องเห็นไหมเต็มเต็มเลยเห็นปะ เห็นไหม รับไม่ได้ใช่ไหม